หมายสารจากกระเทย เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำหยาบที่เผลอพูดลงไป ยังไงก็อย่าไปพูดกับคนอื่น ผู้ใหญ่ละถ้าไม่อยากโหนกแตก
Hi สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นกับด่าน Natural Disaster Survival เช่นเคยนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็มีคนมาเล่นด้วยอีกหนึ่งคนนะก็คือนาง MRNG หรือว่านางยูฮูนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยฉันก็ได้แบบเปลี่ยนชุดมาเลยนะก็เป็นชุดแบบสีชมพูแบบแจ๊สแจ๊สเลยก็มีความกระเทยสูงมากนะสำหรับฉันชอบชุดนี้มากน้องเป็นชุดฟรี <laughs> มันปังมากเธอชุดนี้มาดูกันว่าฉันกับชุดใหม่เนี่ยจะรอดไหมในวันนี้ แล้วก็นางยูทูจะรอดกันไหมนะ ส่วนตัวฉันก็ชอบตาย มาจ้าตาแรกของเราก็มาเจอเป็นด่านเขาเรียกว่าไง High School เป็นโรงเรียนมปลายนะมาดูกันว่าฉันกับโรงเรียนมปลายเนี่ยจะรอดไหมนะ ซึ่งตอนที่ฉันเล่นเครื่องฉันมันดู lag ๆมากแก คืองงมากตอนไม่อัดคลิปก็คือไม่ lag พอมาอัดคลิปปุ๊บ lag เลยจ้า นางเอ็มอาร์จิสจะไปไหนนะเดี๋ยวนี้มีคลาสสอนนะ มีคุณครูสอนด้วยคุณครูหุ่นยนต์ คุณครูหุ่นยนต์จะมาสอนในเราอ่ะเดี๋ยวเราหนีออกคลาสก่อนนะทุกคนเราไม่อยากเรียน <laughs> โอ้ยจะเกิดภัยพิบัติอะไรเอ่ยรอลุ้นทุกคน อุ้ยนางนี่เอเลี่ยนอีกแล้วว่าว้ายทอร์นาโดทอร์นาโดทุกคนช่วยด้วยทอร์นาโดโอ้ my god ฉันจะตายไหมฉัน lag มาก ทุกคนทอร์นาโด รีบออกเร็วรีบออกรีบออก oh my god เกือบตุยเกือบตุย ดีนะไม่ตุยโอ้โหโอ้โหทุกคนกระแสลมทอร์นาโดนี่มันรุนแรงเหลือเกิน oh my god ดู มันพัดพาโรงเรียนของเราไปหมดเลยอ่ะแบบนี้ฉันก็ไม่มีที่เรียนละสิ อ้าวแบบนี้ก็ต้องเรียนออนไลน์แล้วสินะ <laughs> ไม่ใช่ละโอ้โห ระวังสิ่งของมันทับมาใส่ตัวเรานะทุกว้ายว้ายว้ายเต็มเลยเต็มเลย oh my god oh my god โอ้โห พวกเธอนี่ก็ยืนนิ่งกันดีจังเลยเนาะ มีกลัวตายกันหน่อยหรือไง โอ้ย ดูสิ่งของที่มันลงมาตรงนี้สิ มันแบบกระเจือนมันเกลื่อนกลาดมาก oh my gosh แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดอ่ะ ฉันขี้เกียจวิ่งหนีมันแล้วอ่ะ ฉันกลัวมันพัดของมาใส่ฉันน่ะ น่ากลัวมากเลยเนาะถ้ามันพัดของมาใส่เราตุยเนี่ยก็คือแบบเป็นการตายที่ไม่สมควรนะ เราน่าจะไม่ตายแหละ รอดสวยๆน่าจะรอดอยู่นะ ใช่ไหม แบบนี้รอดอยู่เฉิดฉายเลยค่ะ คนที่อยู่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะ นายแมรินจิสก็ยังรอดเนาะ ทอร์นาโดก็คงยังปั่นเหมือนเดิม ฮ่าปล่อยได้แล้วค่ะ เย้ตาแรกมาก็รอดเลยนะวู้ฮู้แบบนี้เป็นการบ่งบอกว่าเราก็จะรอดไปเรื่อยๆไง ภัยพิบัติอะไรนะหรอ <laughs> ฉันไม่กลัวจ้า <laughs> พูดเก๊กไงเดี๋ยวตาหน้าก็ตุยแล้วไม่ใช่ละ มาเดี๋ยวเรามารอลุ้นด่านต่อไปกันเลยว่าจะเป็นด่านอะไรนะ นี่กระโดดดีใจไป เราเจอด่าน Sunny Ridge นะเป็นคล้ายๆแบบฟาร์มอะไรงี้เนาะก็มีแบบ โรงเก็บนาข้าวโรงเก็บฟาร์มอะไรใดๆนะมาเดี๋ยวเราจะขึ้นที่สูงกันเลยนะทุกคนเราชอบขึ้นตรงนี้มาก เลิศ เกาะตรงนี้ขึ้นไปเลย <laughs> แล้วเราก็จะปักหลักอยู่บนนี้เลยนะ อาจจะเป็นสึนามิก็ได้นะก็ต้องคิดดีๆไว้ก่อนเนาะบางทีเนี่ยถ้ามันเกิดสึนามิมาแบบคนมันจะแย่งกันขึ้นไงแล้วมันจะขึ้นไม่ทันเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ขึ้นไว้ก่อนเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการปลอดภัยกับตัวเราเองไว้ก่อนนะ ทุกคนเราเจอ earthquake แผ่นดินไหว oh my god ฉันจะลงยังไงก่อนอ๋อจะลงยังไงก่อนอ้าวโอ้ยตัวแตกเลยโอ้โห ตุยอ่ะไม่รอดเลยรอบนี้โอ้โห แล้วคนอื่นจะรอดไหมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นกันโอ้โหฉันแหลกมาก earthquake ทำลายระบบโทรศัพท์ฉัน <laughs> นี่ก็คือคนที่ตายเหมือนเราเนาะ โอ้โหดูแก น่าเอาสิ่งของทุกอย่างลงทะเลหมดเลยอ่ะหดหู่มาก มาเดี๋ยวเรามาด่านต่อไปกันเลยเมื่อกี้ตายนะนางยูฮูเหมือนจะรอดเนาะตานี้เราก็เจอด่านเป็นด่าน Rainbow Dash นะนั่นก็คือด่านชิงช้าสวรรค์นั่นเองซึ่งจะเป็นแบบชิงช้าแบบสีรุ้งๆเนาะมาเดี๋ยวเรามาเลือกสีดีกว่าเราจะขึ้นสีไหนดีเพราะว่าเราน่าจะขึ้นสีเขียวๆตรงนี้แหละเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ สีนี้แล้วกันนะขึ้นเลยยูโฮนางยูฮูอยู่ไหนอ่ะนางขึ้นมายังอ่ะโอ้ยโอเคนางกระโดดขึ้นมาแล้ว มาดูกันว่าตานี้เราจะเจอเป็นภัยพิบัติอะไรนะซึ่งการที่เราขึ้นด่านชิงช้าสวรรค์แล้วก็แบบ มีเขาเรียกว่ายังไง มีความ ฟ้าครึมก็คือไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ Acid Rain เป็นฝนกรดนะ มาดูกันว่าเราจะตุยไหมการที่ฝนกรดสามารถทำลายโครงสร้างของชิงช้าสวรรค์อันนี้ได้นะทำให้มันสามารถล่มลงไปได้แล้วเราก็สามารถตุยได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูภาพมุมสูงกันดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไง ไหนโอ้ย หลายๆกระเช้าเริ่มล่มเริ่มลงไปแล้วโอ้ my gosh แต่อย่างหนึ่งในนั้นยังไม่ใช่กระเช้าเรากระเช้ายังปลอดภัยอยู่ของเราเป็นอันสีเขียว อันสีเขียวไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ อ๋อทุกคนจะรอดไหมโอ้ย อุ๊ยอุ๊ยแรงมากกระเช้าด้านบนของเรามันลงไปแล้ว ไม่ไหวทุกคนอ๋อสั่นไม่ไหวอ้ากระเช้าของเราก็ลงเหมือนกันโอ้ รีบตื่นจ้า ตื่นแล้วนางเอ็มอาร์เรจิสไปไหนแล้วล่ะ อ้าวนางตุยแล้วเหรอ โอ๊ยออกมาด้านนอกก็คือฝนกรดตกใส่หัวเราอะแกเดี๋ยวเราต้องเข้าไปก่อนโอ้โหโอ้โหนั่งแบบ สวยๆแบบท่าสวยๆเลยนะ เหมือนจะผ่านมาสักพักละฉันน่าจะไม่ตายแล้วแหละทุกคนน่าจะรอดอยู่รอบนี้ โอเคงั้นเราก็ออกมาเฉิดฉายเลยละกันอุ้ยเลือดลดรอดจริงด้วยนะทุกคนเย้สรุปนาง MRNG นางตายจริงๆนะไม่รอดไม่รอดโอ้โห นางควรที่จะทำบุญมากกว่านี้ <laughs> มาดูกันว่าด่านต่อไปเนี่ยจะเป็นด่านอะไรเดี๋ยวเราขอฆ่าตัวตายแป๊บนึงเนาะเพราะว่าเลือดเราไม่เต็มนะเดี๋ยวไปเล่นด่านต่อไปจะได้แบบตายยากๆหน่อยอะไรอย่างงี้ อุ๊ยทุกคนเราเจอนางเอเรียนคุกกี้อ้าว เราเจอด่าน Rainbow Ride อีกแล้วนะเมื่อกี้ฉันพูด Rainbow Dash มาที่ต้นโพนี้หนึ่ง <laughs> มาก่อนอื่นเราก็จะมาเลือกสีกันเลยนะว่าเราจะขึ้นสีไหนดีฉันอยากขึ้นสีชมพูอะแกแต่สีชมพูมันแบบมันเป็นตัวต้นๆเลยอะจะไม่ฉันขึ้นไม่ทันเนาะส่วนใหญ่ก็จะขึ้นทันแบบแถวสีเขียวสีฟ้าอะไรพวกนี้ ขึ้นสีไหนดีตรงอ่ะโอ๊ยฉันได้ขึ้นด้านบนเลยอ้าวฉันขึ้นตรงนี้ยูฮูยูฮูอยู่ไหนอ้าวโอ้ยนางขึ้นทันด้วย <laughs> ปังไม่ไหวเมื่อกี้เรากระโดดแล้วโดนชิงช้าแบบแกว่งใส่เนาะตุบเลยนะเลือดเราเสียไปประมาณเศษ1/4ของเลือดเนาะก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก อ่ะ พอฟ้าโปร่งๆแบบนี้มาดูกันว่าเราจะเจอภัยพิบัติอะไรนะอ้าวสึนามิอ้าว กรี๊ด สึนามิเราจะรอดยังไงก่อน โอ้โหแล้วถ้าสึนามิพัดมาแล้วถ้าฉันอยู่ด้านล่างอ่ะฉันก็ตายอยู่ด้านบนก็ตายเพราะว่า อยู่ด้านล่างโดนสึนามิพัดก็คือมันจะตายเลยนะหรือว่าอยู่ด้านบนเนี่ยโครงสร้างของตัวชิงช้าสวรรค์เนี่ยก็จะโดนสึนามิพัดใช่ไหมแล้วมันก็จะตกทะเลเนาะทุกคนก็ตาย เอาง่ายๆคือมีแต่ตายกับตายเหมือนฉันจะดูที่รอดอยู่ก็คือด้านบนหลังคาตรงนั้นอะแต่ฉันไม่รู้วิธีขึ้นนะว่าเขาขึ้นกันยังไงเนาะเห็นคนขึ้นกันเยอะเลยมันมีบันไดขึ้นหรอฉันไม่เคยเห็นเลยอะฉันเล่นมาเป็นร้อยรอบแต่ฉันก็ไม่เคยเห็นสึนามิมาแล้วมันจะมาโดนหัวฉันแล้วโอ้ โอ้โหไม่รอดทุกคน โดนสึนามิพัดเลยแล้วยังไง โอ้โห แล้วเหมือนว่าชิงช้าสวรรค์จะ ลอยลงทะเลไปเลยนะทุกคน อือหือ ไม่รอดกันสักคนอะแบบเนี้ยเอาตรง โอ้โหเอาง่ายคือจะอยู่บนสุดหรือว่าจะอยู่ล่างสุดก็คือไม่รอดกันสักคนจ้าแล้วแบบนี้จะมีคนรอดกี่คนน่ะ นั่นดิ น่าสงสัยมากเลยรอบนี้จะมีคนรอดกี่คนมีคนขอเป็นเพื่อนนะอ่ะรับแอด ยังไง อุ้ยเห็นคนกระโดดไหมอ่ะ เราไม่เห็นคนกระโดดเลยนะหรือว่าไม่มีคนรอดหรือเปล่า หรือว่าตรงนั้นเราดูไม่อ้าวโอ้โหมีคนรอด5คนเลยนะเธอเลิศเนอะมาด่านต่อไปมาแล้วทุกคนเป็นด่าน Happy Home นั่นเองนะก็จะเป็นด่านที่แบบ มีความบ้านแสนสุขโง่ๆอันหนึ่งตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งสถานที่ที่ฉันจะไปแน่นอนค่ะบนหลังคา ฉันชอบบนหลังคามาก <laughs> เพราะว่าฉันชอบแบบสังเกตการณ์อะไรเงี้ยว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งวิธีการขึ้นก็จะมีแบบบันไดอยู่ด้านหลังนี้เนาะก็เกาะขึ้นไปเลยอย่างนี้ นี่แล้วก็ด้านบนก็จะมีปล่องควันออกอันนึงเนาะ มาดูกันว่ารอบนี้นั้นเราจะเจอเป็นด่านภัยพิบัติอะไรนะ กรีจ้าเป็น Meteor Shower นะก็จะเป็นโอ้ยอุกกาบาตตกนั่นเองนะทุกคนอ้าวการที่เราจะปลอดภัยเนี่ยเราต้องไปหลบอยู่ในบ้านกันก่อนนะบางทีการที่เราหลบอยู่ในบ้านมันก็ไม่ปลอดภัยเช่นกันนะแบบนี้ไง เห็นไหมคนที่หลบอยู่ในบ้านก็ใช่ว่าจะรอดเด้อปกติแล้วเขาอยากให้อยู่ที่โล่งกันนะเพราะว่าถ้าเจอแบบอย่างนี้เนาะมันจะได้แบบดูบนฟ้าแล้วก็มันจะตกอยู่ที่ไหนแล้วก็แบบไปหลบเลยอะไรประมาณนี้เนาะการที่เราอยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะทุกคนเพราะว่าสิ่งปลูกสร้างในด่านต่างๆเนี่ยคือแบบอ่อนแอมากนะคือแบบ ตู้มีนึงก็คือแบบพังกระจายจ้า โอ้โหมีคนมีลูกโป่งอยากได้บ้างอะ <laughs> อยากได้บ้างการที่เรามีลูกโป่งเนี่ยมันจะเพิ่มการรอดของเราขึ้นมากๆเลยนะ ฉันหลบอยู่ในสักพักแล้วไม่เห็นมีอะไรมาฆ่าฉันเลยอยู่อ้าวไม่มีก็บ้าแล้ว <laughs> หักปุ๊บก็มาปั๊บโอ้ my god นี่มันคืออะไรกันเนี่ยมันช่างบังเอิญเหลือเกินเนาะทุกคน <laughs> โอ้โห ออยทุกคนเราเจอด่านเดิมอ่ะโอ้โห สำหรับฉันเชื่อว่าด่านนี้มันน่าเบื่อมากเลยนะ มันแทบไม่มีภัยพิบัติอะไรเลยเอ้ยไม่ใช่สิมันแบบมันไม่มีของเล่นอะไรในด่านนี้เลยอ่ะมันมีแค่แบบหลังคากับบ้านสองชั้นแค่นี้โอ้ยมันไม่แบบ มันไม่สนุกเลยโยอยากเจอค่ายทหารอ่ะ <laughs> ค่ายทหารหนึ่ง รอบนี้เราเจอเป็น Deadly Virus นั่นเองนะทุกคนว้าวอ้าวแล้วฉันเป็นตัวแพร่เชื้อเฉยเลยแบบนี้ฉันไม่ยอมตายคนเดียวแน่ใครที่เป็นตัวแพร่เชื้อเนี่ยคนนั้นจะตายแน่นอน100%เลยนะทุกคนก็คือโชคร้ายมากซึ่งฉันก็ต้องมาฟาดเคราะห์เพราะว่าฉันติดเชื้อ อ๋อยเพราะฉะนั้น ภารกิจของคนที่ติดเชื้อก็คือเอาไปแพร่คนที่ยังไม่ติดเชื้อนั่นเองนะคะทุกคนไหนอีพวกอยู่บนหลังคาเนี่ยโอ้ยกันให้หมดย่า นี่ไอใส่มันไอใส่มันนี่เขาติดโควิดตายไม่เหมือนเราเลยมันก็ไม่เชิงว่าโควิดแต่ Deadly Virus นี่ ย่าด้านบนน่ะด้านบนน่ะโอ้ยฉันไม่รอดหรอกทุกคน หัวกิ้งตกทะเลเลยป่ะน่ะเกือบแล้ว เกือบแล้วอีห่าโอ้โห เกือบตกแล้ว <laughs> โอ้ย ทุกคนก็แบบอลหม่านกันน่าดู เออ โอ้คนรอดก็เยอะนะเนี่ยเธอ Oh my gosh ถ้าไม่ติดว่าฉันเป็นคนแพร่เชื้อนะ ฉันก็รอดเหมือนกันจ้า ก็เป็นไงบ้างทุกคนกับการเล่น Roblox ของฉันในวันนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นด้วยเนี่ยก็แอดมาได้นะทุกคน บ๊ายบายเจอกันที่หน้าจ้า
และเรายังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกด้วยนะ